สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็จะพาพี่ๆ น้องๆ ครับ พาท่านผู้ชมมาเตรียมนี่ครับพี่น้อง ผมจะเตรียมหลุมที่ว่าจะปลูกแตงครับพี่น้อง แตงเป็นแตงค้างนะครับพี่น้อง ก็จะปลูกเป็นแถวยาวไปแบบนี้แหละครับพี่น้อง พื้นที่บ่หลายนะครับ ก็เลยจะเฮ็ดแบบนี้ ผมก็จะใส่ปุ๋ยคอกเนี่ยครับพี่น้อง ปุ๋ยคอก ผมจะเอาปุ๋ยคอกลงตรงกลางก่อนนะครับ เพื่อฮองก้นหลุมก่อนครับพี่น้อง ลงตรงกลางแล้วผมก็จะเอาดินตัวนี้กลบ เอาดินกลบแล้วก็จะพรวนดินจักหน่อย คือว่าคลุกคลุกคลุกให้เพิ่นเข้ากันนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะปลูกยาวไปเลยนะครับ ก็จะปลูก น่าจะปลูก ผมคิดว่าน่าจะปลูกสองฝั่งครับพี่น้องครับ จะปลูกฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับ สองข้างคล้ายๆ กันประมาณนี้นะครับ คือว่าก็เป็นการรองก้นหลุมแบบเฮ็ดแบบง่ายๆ นะครับพี่น้อง คิดเอง คิดเองนะครับ คิดว่าเฮ็ดแบบนี้เพิ่นน่าจะงาม เพราะว่าดินผมมันบ่งามนะครับ เป็นดินขุดใหม่ ผมก็เลยจะเอา ถ้าเฮาจะปูใส่ข้างบนนี้ เวลาฝนตกเวลาหยังส่วนมากกะเพิ่นจะไหลออกครับพี่น้อง สำหรับฝุ่นนะครับ จะไหลออกลงข้างเบิด ผมก็เลยจะรองไว้ข้างล่างเนี่ย ขุดเป็นร่องน้ำนะครับ เป็นคลองลงไปก่อน ก็จะขุดลึกอยู่ประมาณ 20 เซนนะครับ บางหม่องก็จะลึกจักหน่อย บางหม่องก็จะตื้นประมาณนี้นะครับ กะเอา ก็จะใส่ปุ๋ยคอกลงไปแล้วก็จะกลบๆ แล้วก็พรวนดินใส่กันไว้ คล้ายๆ รถปั่นดินใส่กันนะครับพี่น้อง ก่อนจะกลบหน้าดินแล้วค่อยจะมาปลูก แต่มื้อนี้ก็ฮ้อนแล้วครับพี่น้อง บ่น่าจะได้ปลูก ผมก็จะพาพี่พาน้องเอาปุ๋ยใส่ซะก่อนครับ ใส่ปุ๋ยคอกก่อน พุ้นละตอนน่าจะเป็นรอให้อากาศเย็นๆ กว่านี้ก่อน ค่อยจะมาปลูกครับพี่น้อง เพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็ไถนาครับพี่น้อง ไถนาแล้วๆ ก็คาดนา คาดไว้เพื่อที่ว่าจะได้ดำครับ คาดเพื่อว่าไล่ตรงว่าหญ้านะครับพี่น้อง หญ้าหลายจักหน่อย ก็คาดจักหน่อย ไถแล้วก็คาดไว้เพื่อเดี๋ยวฝนตกมาแฮง กล้ายาวพอดีช่วงดำ ผมย้านรถผมลงบ่ได้ครับ เพราะว่าน้ำมันหลายครับตรงหั้นครับ ก็เลยไถไว้ก่อน ไถไว้ก่อน คาดไว้เลย เพื่อที่ว่าฝนมาน้ำหลายก็คือว่าเฮาก็จะลงไปดำเลยนะครับพี่น้อง ดำได้เลย นี่ครับ น้ำก็กำลังจะสูบใส่กล้าครับพี่น้อง น่าจะบ่เกิน 10 กว่ามื้อนะครับพี่น้องน่าจะยาวกว่านี้จักหน่อยเดี๋ยวเบิ่งก่อนถ้าเกิดว่ากล้ายาวก็จะดำครับพี่น้องถ้าบ่ยาวก็บ่ดำเอาไว้ก่อนครับกล้าให้ได้แก่ครับ เดี๋ยวก็มาติดตามรับชมกันครับพี่น้องครับนี่วิธีการเตรียมนะครับก็ง่ายๆนะครับก็ลองไปปรับใส่เลยครับพี่น้อง หรือว่ามันเฮ็ดถึกบ่ถึกจังได๋กับพี่ๆน้องๆสำหรับผู้ใดที่ว่าเฮ็ดการเกษตรนะครับพี่น้องก็ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาบอกในวิธีการนะครับผมก็บ่ค่อยฮู้บ่ค่อยได้เฮ็ดนะครับเพราะว่าอยู่อิสราเอลส่วนมากเพิ่นจะบ่รองก้นหลุมครับอิสราเอลปลูกของแต่ละอย่าง หรือว่ารองเพิ่นก็จะใส่เป็นปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักแล้วก็ใส่รถปั่นไปเลยนะครับเครื่องไม้เครื่องมือการเกษตรของเพิ่นจะทันสมัยนะครับเฮาก็มาปรับใส่เอาประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะ รองก้นหลุม จะรองก้นหลุมด้วยนี่ครับปุ๋ยคอกครับพี่น้องครับเดี๋ยวติดตามรับชมกันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องกระสอบกระขาดครับเพิ่นตากแดดโดน ก็จะมีฟางนะครับปะปนกันเนี่ยผมก็จะใส่ประมาณ นี่ครับกากาวครับพี่น้องนี่ จะรองเป็นก้นหลุมเดี๋ยวค่อยจะเอาดินลงไป นี่ครับพี่น้อง ประมาณนี้เลยครับ ใส่หลายกับย่านเพิ่นเค็มครับพี่น้อง ก็จะล้มจักหน่อยครับพี่น้องครับ ล้มจักหน่อยทั้งล้มทั้งแดดแหละครับมื้อนี้ นี่ครับก็จะใส่ประมาณนี้แหละครับ บ่กล้าใส่หลายเป็นได้ย่านเพิ่นเค็มเกินครับพี่น้อง ผมจะห้องไว้แบบนี้ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องก็คิดว่านะครับผมคิดว่าน่าจะดีนะครับ เพราะว่าเขาบ่มีรถปั่นนะครับจะขึ้นมาปั่นตรงนี้บ่ได้ครับ มันก็จะเป็นคูตรงนี้ก็จะเป็นฝรั่งกิมจูครับพี่น้องฝรั่งกิมจู ก็จะมีตรงนั้นต้นมะละกอนะครับก็ปลูกไว้ต้นบักฮุ่งบ้านเฮาครับไว้เพื่อ เพิ่นใหญ่ พอได้ตำกินครับพี่น้อง แล้วก็จะถมแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่ แล้วก็ถมแบบนี้เลยครับ ผมก็จะคลุกเข้ากันแบบนี้แล้วครับนี่พี่น้องครับนี่ครับ ฮ้อนครับพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนครับ จะถมไปแบบนี้นะครับเคลียร์ดินถมไว้ เอาห้องเป็นก้นหลุมคลุกนะครับกลาง นี่ครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ วันนี้ก็เคลียร์ดินมา เคลียร์ดินมาถมไว้คือเก่านะครับ คลุกแล้ว ถมดินไว้คือเก่าเดี๋ยวผมก็จะรดน้ำครับพี่น้องครับ นี่ครับ คุกๆ แล้วผมก็น่าจะปลูกแถวนี้แหละครับพี่น้อง จะปลูกมุมแบบนี้นะครับ เพราะว่าดินตัวนี้ผมพรวนเทื่อนึงแล้วครับพี่น้อง พรวนดินเทื่อนึงแล้ว ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอติดตามรับชมนำกันตอนที่ว่าปลูกครับพี่น้อง น่าจะเป็นตอนแลงๆ เลยครับ ตอนปลูกนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ฮ้อนแฮง ปลูกบ่ได้หรอกครับ ปลูกไปเดี๋ยวเพิ่นก็จะบ่รอดนะครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ รอติดตามรับชมกันครับพี่ๆ น้องครับ ตอนที่ว่าจะปลูกครับ ตอนแลงครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ก็จะปลูกแตงครับพี่น้อง มานี่ เมื่อกี้ผมก็มาขึงเชือกไว้ครับนี่ เจ้ามิกก็มาแล่นเล่นเหยียบย่ำเพิ่น พุ้น ห้อยแต่ฮอยตีนครับ คาบหญ้าครับ ยังมาเล่น ผมจะขึงเชือกไว้ ที่แรกว่าจะปลูกสองฝั่งแบบนี้ครับพี่น้องนี่ จะปลูกฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้จังซี่นะครับ มาคิดเบิ่งแล้วบัดนี้พื้นที่ ถ้าปลูกมาฝั่งนี้หลายก็จะติดต้นฝรั่งครับพี่น้อง ถ้าไปทางพุ้นก็จะอยู่ริม จะเก็บยากครับ จะเก็บเอาหน่วยยากจักหน่อย ผมก็จะปลูกเป็นแถวเดียวเลยครับ ตามเชือกเลยครับ ก็ใส่ตามที่ว่าใส่ปุ๋ยไว้แล้วครับพี่น้องนี่ ขุดหลุมไว้ ตัวนี้ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ครับพี่น้อง นี่ครับ วิธีการก็ ผมก็จะเฮ็ดแบบ โอ้ งอกหลายพี่น้อง ผมก็เฮ็ดแบบว่าเอาแช่น้ำไว้ก่อนครับพี่น้องนี่ เมล็ดพันธุ์แตงนะครับ เอาแช่น้ำไว้ก่อน เพราะเพิ่นติดกระดาษทิชชู่ เดี๋ยวก่อนเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่ง นี่ครับ กระดาษทิชชู่ เอาเมล็ดพันธุ์แช่น้ำไว้คืนหนึ่งครับพี่น้อง คืนหนึ่งแล้วผมก็เอามาหมัก เอากระดาษทิชชู่นะครับ บัดนี้ ออกจากน้ำ ก็เอากระดาษทิชชู่ออก โอ้ ขาดพี่น้อง พุ้นครับ เพิ่นออกฮากหลายแล้วครับ ปกติมันก็จะได้ปลูกตั้งแต่พุ้นแหละครับพี่น้อง ตั้งแต่มื้อวานนะครับ อันนี้ก็ซ้าไปสองมื้อครับพี่น้องนี่ แตกเบิดแล้วครับนี่ ซ้าไปสองมื้อนะครับ เพิ่นก็จะแตกออก ปกติผมก็จะแช่น้ำไว้นะครับ คืนหนึ่ง แล้วผมก็จะเอามาหมักใส่กระดาษทิชชู่แบบนี้ครับพี่น้อง เทออกจากน้ำแล้วก็เอากระดาษทิชชู่ปกไว้นะครับพี่น้อง ประมาณอีกคืนหนึ่งนะครับ คืนหนึ่งกับอีกมื้อหนึ่งครับพี่น้อง ก็จะมาปลูกตอนเช้านะครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าโดนนะครับพี่น้อง เป็นหยังดี เพราะว่าบ่มีเวลาครับ ไปสั่งของให้ช่างก็เลยได้มาปลูกตอนแลงๆ จักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ไม้นะครับ ไม้ที่ผมเตรียมไว้ครับ จะเอามาวัดเฮ็ดเป็นความถี่ความห่างเพิ่น ก็สิเอาประมาณนี้ครับ น่าจะประมาณ 20 กว่าเซนนะครับ บ่ยาวครับ เพราะว่ามีเมล็ดอยู่ 200 เมล็ดครับ จะปลูกให้เบิด เพราะว่าความยาวตรงนี้ก็ประมาณ 15 เมตรได้ครับพี่น้อง ความยาวนะครับ 14 เมตร 15 เมตร แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะไปฮอดไสฮอดไสก็เบิดไสก็เอาฮอดหั้นนะครับ สำหรับเมล็ดพันธุ์ เพราะว่าได้แช่น้ำไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเอามาเพิ่มอีกครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันเลยครับพี่น้อง ก็จะปลูกเลยเพราะว่ามืดแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะวัดเบิ่ง ก็จะเอาประมาณนี้แหละ ผมก็จะปลูกไปตามเชือกนี่ครับพี่น้อง เอาไม้กาเอา นี่ครับ ขีดขีดขีดไปเรื่อย ปลูกไปตามเชือกนะครับพี่น้อง นี่ครับจะปลูกแบบนี้ผมก็จะใส่มือแล้วครับจะบ่เอาลงลึกครับพี่น้อง น่าจะเอาลงประมาณ2 เซนนะครับ2 เซน จะใส่ เมล็ดเดียวเลยครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นงอกผมคิดว่าติด 100% ครับนี่ใส่เมล็ดเดียวเลย มันยาวเกินไปครับพี่น้องปกติบ่น่าจะ ไว้หลายมือปานนี้เพราะว่าบ่มีเวลาครับพี่น้องเพราะว่าไอ้สร้างเพิ่น ไปซื้อของไอ้สร้างครับนี่ผมคิดว่าติด 100% ครับ แบบนี้เลยครับนี่จะไปตามห้อยเสียกเลยครับนี่ นี่ครับปลูก บ่ลงลึกครับเอาพอกบๆไว้ มีแต่หักออกหักเบิดครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นได้ ผมไม่หนีไว้โดนเกินไปหลายคืนเกินไป นี่ครับพี่น้อง แตกเบิดเลยครับนี่ ออกหักยาวแล้วครับพี่น้องนี่ปกติต้องปลูกตั้งแต่เมื่อวานครับพี่น้อง แต่บ่มีเวลาค้าไปสั่งของให้สร้างนะครับก็เลยได้มาปลูกซาจังหน่อยก็สิเฝ้าปลูกให้แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ จะปลูกประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนนะครับนี่ครับพี่น้องผมก็จะเฮ็ดแบบนี้ครับพี่น้อง สำหรับที่ปลูกแล้วนะครับ กันเจ้ามิกแล้วก็กันพวกแมลงนะครับมาเจาะ จะคุ้มบางๆไว้ก่อนครับ ฟางกับบ่หลายครับคุ้มหลายบ่ได้ นี่ครับ จะคุ้มบางๆแค่ว่า ป้องกันเจ้ามิกไว้น้ำนะครับ เดี๋ยวคนจะมาเล่นจะมายางเหยียบเพราะว่าถ้าเห็นดินไม่ว่าเป็นดินซุ่มๆดินเย็นๆเนี่ยมีน้ำเนี่ยผมหดน้ำไว้เพิ่นก็จะมานอนนะครับนี่ครับพี่น้องเบิ้งครับ ขวดเล่นอยู่พุ่นไปใส่กับไปน้ำนะครับเจ้ามิก ต้องคุ้มไว้จังหน่อย ซ้ำเด็กน้อยแหละครับไปใส่กับไปน้ำ กะสิประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ เฮ็ดแบบง่ายๆนี่ครับแต่รอรุ่นเบิ่งว่าเพิ่นจะเกิดบ่เกิดปกติมันต้องปลูกเร็วกว่านี้ครับ ผมหมักไว้หลายคืนเกินนะครับพี่น้องเอาไว้ในตลับหลายคืนเกิน เพราะว่าบ่มีเวลาครับ นี่ครับ มิกบ่เฮ็ดของพ่อเด้อลูกเด้อ ฟางบ่หลายครับพี่น้องก็จะใส่แต่ช่วงที่ว่าปลูก ใส่เมล็ดนะครับจะเอาฟางใส่แต่ช่วงที่ว่าใส่เมล็ดครับ ก็จะบ่คุ้มหลาย เดี๋ยวเวลาเอาหญ้าหยังค่อยจะมาคุ้มอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่ามันก็จะมืดเกินไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอีก 3-4 มื้อผมจะมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงอัปเดตให้เบิ่งว่าเพิ่นจะเกิดบ่เกิดนะครับพี่น้องครับ นี่ครับผมก็จะเฮ็ดแบบนี้นะครับไปจนสุด แต่ผมเบิ่งแล้วเมล็ดนี่น่าจะเหลือครับพี่น้องน่าจะเหลือหลาย อาจจะใส่2เมล็ดครับต่อไปนี่จะปลูกเป็น2เมล็ดดีกว่าผมว่าเพราะว่าปลูกไปนี่ตั้งหลายนะครับได้แค่หน่อยๆหลุมนึงนะครับ ก็จะปลูก2เมล็ดเพื่อที่ว่าต้นใดบ่งามค่อยมาดึงออกครับพี่น้องปลูกให้มันเกิดซะก่อน ให้เกิดขึ้นซะก่อนจะใส่เป็น2เมล็ดครับพี่น้องครับเดี๋ยวก็รอติดตามรับชมกันครับอีกประมาณ3มื้อหรือว่า4มื้อนี่แหละผมว่าน่าจะเกิด เดี๋ยวจะมาถ่ายมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้รับชมกันครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณนะครับ สำหรับพี่ๆ น้องๆ และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวรอรับชมกันครับพี่น้องครับ ว่าจะได้กินหรือบ่ได้กินครับพี่น้องครับ นี่ครับ จอบแล้ว ต้องเบิ่งไว้ครับ บ่เบิ่งเพิ่นก็จะขวดจะเล่นครับ เจ้ามิกเนี่ย คือเด็กน้อยแหละครับ บ่รู้เรื่อง เล่นไปเบิดไปไสก็ได้ นอนดีๆ เด้อ เดี๋ยวพ่อจะปลูกผัก จะเฮ็ดผักพ่อเด้อ นี่ครับพี่น้อง ปลูกแล้วๆ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ 2 คืนครับ นี่ครับ 2 คืน ปลูก 2 คืน เริ่มเกิดแล้วครับพี่น้องนี่ เริ่มเกิดแล้วครับ 2 คืนก็เริ่มแตกแล้วครับ เพราะว่าฮากเพิ่นยาวนะครับ ที่แช่ไว้นะครับ ก็มีแตกหลายครับพี่น้องครับ นี่ครับ กำลังแตกครับ กำลังแตกนี่ครับ ตัวนี้ก็แตก แล้วตัวนี้บ่น่าจะสมบูรณ์ปานใดครับ แตก แตก นี่ก็แตกครับพี่น้อง โอ้ เกิดหลายครับพี่น้อง เกิดหลายครับ 2 คืน นี่ครับพี่น้อง จะเกิดเร็วนะครับ ถือว่าโอเคครับ แบบนี้ได้ผลดีครับพี่น้องครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามรับชมอีกเทื่อนึงว่า เพิ่นจะออกหน่วยตอนใดนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ๆ น้องๆ ได้รับชมอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับ ครับ งามๆ ครับพี่น้องครับ กำลังเกิดครับ